ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่คณะกรรมการคำชะโนดนะคะ แจ้งไปยังแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต ให้ไปรับงูเขียวมีหงอนที่อาศัยอยู่ในศาลลานลานบวงสรวงค่ะ ทางเข้าเกาะคำชะโนด ซึ่งมีอาการป่วยหนักตัวผอมกว่าปกติ อ้าปากค้างเหมือนกินอาหารไม่ได้ค่ะ แล้วก็ขดตัวแน่นิ่งไม่ยอมเลื้อยไปไหน ซึ่งปกติงูตัวนี้นะคะจะออกมาเลื้อยไปมาค่ะ แม้ว่านักท่องเที่ยวจะถ่ายรูปก็สู้กล้อง คาดว่านะคะคงจะเกิดจากการต่อสู้ หรือกับสัตว์ชนิดอื่นๆค่ะ เช่น ตุ๊กแกหรือกินอาหารเป็นพิษเข้าไป ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต ว่างูเขียวมีหงอนนั้นได้ตายแล้วค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ ขณะที่จะนำไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์อุดรธานี โดยบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ จะพางูตัวดังกล่าวไปรักษาหลายวันแล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่าตนเองนั้นเป็นไข้นอนซมหนักมา สาม วัน จึงไม่สามารถพาไปรักษาได้ แต่วันนี้นะคะได้นัดหมอเอาไว้โดยหมอจะรักษาให้ในวันที่ สิบแปด มกราคม แต่ว่าขณะที่ขับรถกำลังพางูตัวนี้ไปรักษาค่ะได้เพียงครึ่งทาง เมื่อถึงบ้านหนองเม็ก อำเภอหนองหานก็ปรากฏว่างูเขียวตัวนี้นะคะได้ตายแล้วค่ะ จากนี้ไปค่ะก็จะนำงูตัวนี้ไปฝังที่คำชะโนดที่เขาเคยอยู่ต่อไป สำหรับงูเขียวมีหงอนตัวนี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่คำชะโนด พบเห็นจากนั้นก็ได้ถ่ายรูปโพสต์ลงในโซเชียล จนเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศมาแล้วค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาค่ะ
คือสิดีกว่าเนาะเออ
ครับจะฝากไว้หั่นแล้วก็มื้ออื่นหมอเฉพาะทางมา ก็สิได้
เออมึงมึงแม่
จะ
ที่มีหงอนพญานาคนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ผมก็ว่าจะเอาไปฝังไว้คำชะโนดที่เราพุ่นล่ะครับ
เอานี่ก็ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
อืมเดี๋ยวไปฝังคำชะโนด
ตายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะไปปัวว่าซั่น ฝังคำชะโนด ตายแล้ว
อันนี้เกิดมาตั้ง